ได้ยินเสียงแค้นวอนๆครับพี่น้องผู้ใดเนาะเสียงแค้นผู้ใด ไผร้องไผล่ำเนาะบัดนี้โอ้เสียงแค้นไหม แค้นกับซ้อพี่น้องบาดที่นี่เอา เอาตี้ล่ะเอาตี้ล่ะ
ครับผมมาท่านเพิ่นบ่พ่อมาท่านเพิ่นบ่เอาฟ้อนใช้จักบาทได้พ่อเอาฟ้อน
หัวก็มาฮอดบ่ทันแล้วนี่ ได้ยินเสียงแค้นเสียงซ้อว่าละมวนกระรอกกระเดีย พอดี
ผมทองคณะรับครับผม
มันคือเข้ากันข้างแน่แต่ว่า อ้าถู
เอาแม่อ้าย ยาวไฟแม่
เอา
ใจ
<laughs>
หัวใจหงทองอย่างว่างถ้ามีใครบ้างก็มาเป็นแฟน
ตังนะ ไอ้ไฟใช่ไหมไฟใช่ไหม
แฟนรอเรา
เอื้อนไฟมาเอื้อนไฟมา
แฟนรอเราขอให้ใจก็ไม่มีเปลี่ยน
อลิสากะกลับแล้วบ่อลิสา
กลับแล้ว
รักเพียงแว่นที่ที่ตัวเก่าจงรับไปจงหนังที่ยอมอยากร่วม
หงทองไม่เคยรักใคร
ถึงกันแค่นั้นเป็นพอ
สีไผ่เป็นผัวหงทอง <laughs>
เถิดนะนอติดต่อหงทองไว้ก่อน
โอ้ยสีซ้อไหม เสียงซ้อเขาเขากี่ฟ้ารีวิวเลย
เอากับน้องขวัญเนาะน้องขวัญ ช้างดาว
รับรางน้องก็สองอย่าให้คอยวีละอาวรเกี่ยวกันก่อนกันเกี่ยวกันก่อนเกี่ยวกันก่อนนะสวน้ำที
จังไดสิเป็นของพี่
พี่สนองได้ฟรีน้อง
ได้เท่านี้
ยังอย่ารับสั่งได้เด้อ
ได้ซ้ำนี้
อ้าย เอาจบแล้วบ่
ขึ้นไม่อีก ท่านได้จบอยู่ละอ้าย
โอ้ย เสียงซ้อไหม ว้าแล่นแห้งแต่ว่า
หงทองไม่เคยรักใคร
โอ
ดวงใจ้ขาดใครนอกจอง
ลืมซ้ำตัวนี้
หงทองไม่เคยรักใครดวงใจขาดใครนอกจองหัวใจดวง
ใครเป็นวงอืม เออเออเลเลเลแต่เดเดแต่เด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 
เคยจะเพ้อละเมอถึงใคร
แต่แต่เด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 
ชอบหลอกของใจขอให้ลืมใจรักจริง
พอพญา
อย่ามาขอยิงอายก็วิ่งไปหาแฟนใหม่บ่จริงอายอย่าบอกว่าเอาอายอย่าว่าอย่ามาตัวบ่บ่บ่ไอ้โตกระเทินโตกระเทินว่าได้
พอพญายาวพอพญา
ที่อาก็ได้ด้วยอย่าเดวัดฟังไปไปเพ่งหาเขาอย่าอายแม่นสาวสนสันดอกนาพี่ชายนา นาพี่ชายนาหงทองนางอาอาย
แค้น
เนาะ
เออกสิเปแต่น้ำอาย
แค้นกับซ้อเนาะเข้ากันเข้าเนาะ
อ่าจบแล้วพี่น้องจบแล้วนะครับผมมาประเด็นฟังฟังมวนๆนะครับผมน้องตันกับอ่าน้องมือซ้อนะครับผมสวดสวดพี่น้อง
ตัน เอาแค้น
น้องตันกระเป๋าแค้นมวน
คุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ
อาจารย์สีซ้อกะ สีซ้อมวนโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับนี่คืออาจารย์
โอ้ย
หมอแค้นหมอแค้นก็บ่
สว่างซ้อหวานครับ
เต้
ธรรมดา
ซ้อหวานกับน้องตันหมอแคนนะครับ
น้องตันน้องตัน
แคนถือต่อ
น้องตันแค้นหวาน
อัน
อันนี้พ่อ
อาจารย์
อันซ้อมาแต่ทางใด
ไปสอนลูกศิษย์
อาจารย์ซ้อกับซ้อหวานคือกัน
น้อเนาะ
เอ่อที่แรกมีคนมาสมัครประมาณสามสี่สิบละ
เต้
โอ้
พอสมัครแล้วพอมาใกล้ๆถอนตัวไปครึ่งหนึ่งวันนี้พอสิเอาอีหลีถอนตัวเหมือนบ่มีใครเรียนนำจากคนจ่อย
โอ้ยไผเรียนบ่มีไผเอา
เออ
บ่มีใครเอา
เออ
หน่อยคน
เรียนสีซ้อน
เป็นหยังเขาเขาเรียกเบ้านำ
ค่ะ
อาจารย์
เขาบ่มักอาจารย์มั้งแต่ว่าซ้อมักอยู่คนบ่เอาซั่น
เออ โอ้เขามักซ้ออยู่แต่เขาบอกคน
เออเขาก็เลยบ่เรียนเขาไปเรียนหม้องใหม่สบายใจเขาว่า
เออ <laughs> เออ
มาสมัครน้ำสามสิบสี่สิบคนบานนี้บ่เหลือจะคนพะนะ
เออบ่เหลือเขา
เออ
เว้าเป็นตะลือตูนเล่าแท้
บ่เอา
น่ะ
มันเรียนยากบ่ค่ะ
มีมีมีลูกศิษย์
เอา
คือว่า
ก็คือ
ในดวงใจบ่นี่ พ่อ
บอกง่ายๆคือตอนนี้
เป็นแบบใด
มีมีลูกศิษย์ไหม
อาจารย์สว่างนี่เปิดรับสมัครลูกศิษย์อยู่
เปิดรับอยู่ครับ
ใช่
อืมผู้ใด
คันอัน
พระเอกเข็ม
อยากเรียน
ว่าท่านนี่
ไปแม่พระเอกเข็ม
ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนหนึ่งที่ว่าเขาไปขายเฮือนมาซื้อซ้อเลย
สิ
โอ้
โอ้โอ้โอ้ครับครับเอาเลยครับ
เอาเอา
ครับ
อยู่กาฬสินธุ์มั้ง
นี่อย่าว่า
ขาย
ครับ
อย่า
เฮือนมา
เต้
ว่าไปถ่ายคลิปอยู่
ซื้อซอ
ครับ
ขุนเสียงอยู่พี่เถอะ
ขายเฮือน
อ่าเถอะ
ขายเฮือนไม้เก่าโบราณนะขายเอาไม้อะไปซื้อซ้อ
เต้ เออ
ซื้อมาแล้วก็มาเรียนเอาเขาก็
เออ
เรียนกับอาจารย์เนาะค่ะ
ครับแม่
ได้บ่นะครับเรียนได้บ่ได้อยู่บ่
ได้ได้อยู่เด้ แต่ว่าเขาเห็นว่าเอาต่อเพราะว่ามันการเดินทางของเขามันยาก
อ๋อเพราะว่า
หรือว่าสายอาชีพอีหลีเขามันก็คันบ่นั่นอีหลีก็เฮ็ดสายอาชีพบ่ได้เขาก็เลย
อืม
เอาปล่อยแล้วก็หาเฮ็ดแนวใหม่ไปจั่งซี้
อืมอืมอืม
แม่นคันซ้อนี่หาหมองลงยากเนาะพ่อ
เอา ก็คือ เอาถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ถ้าใครอยากจะเรียนสี
ยากยาก
อืม
ซ้อหรือว่าอยากฝึก
ก็มา
อาจารย์เพิ่น
นำอาจารย์ก็ติดต่ออาจารย์ได้เนาะอาจารย์
มาสม
ต่อได้ทางไหนเนี่ยค่ะ
ติดต่อได้ไสล่ะ
มาสมัครเป็นลูกศิษย์เลย
แม่นเอา
พระเอกเข็ม
ติดต่อได้อยู่นี่เหรอวะคือจั่งใด
ติ
บ่แล้วเอาเบอร์โทรเบอร์หยังเบอร์ติดต่อ
ก็บ่จักมันใหญ่อ๋อ
เออ
จำเบอร์โทรเจ้าของก็บ่ได้
ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่
อืม
ศูนย์เก้าสี่
อาจารย์อาจารย์ชื่อว่าจั่งใด
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าสอง
เก้าเก้าเก้าสอง
อืม อาจารย์สว่างครับ
ครับสว่างซอหวานครับ
อาจารย์สว่างซ้อหวานถ้าผู้ใด
ซ้อหวาน
โอ้อาจารย์สว่างซ้อหวาน
สนใจอยากเรียน ซ้ออยากสีซ้อ
ทุกมื้อนี้
เพราะว่าเราเป็นตะเลียน
ติดต่อมาได้
ทุกมื้อนี้ซ้อนี่
นำอยู่เพราะว่าอันเรามีอารมณ์ศิลปิน
หาเบิ่งยาก
สุดยอดเลย
หายากเพราะว่าบ่ค่อยมีบ่ค่อยมีแล้วเหลือแล้วบ่ค่อยมีแล้ว
แมนแมนแมน อ่ะ ตามนี้ครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจอยากเรียน
ใส่ซ้อลำแพนกันนะพอ
สีซ้อ
ตามเบอร์เพิ่นบ
ลำแพนนั่น
ลำแพนกันน่ะ
อกเด้อพี่น้อง
อืมลำแพน
อาจารย์ซ้อหวาน
บ่อยากได้ปานใด
เต้ <laughs> ใส่ลำเพลินบ่
ได้แต่ลำเพลิน
เอาซ้อลำเพลินกันน่ะ
แล้ว อ๋อ
เออ
อ่าส่งถ่ายคลิปนี้ซอ
อิหยังน้อบัดนี้
ซ้อลำเพิ่น
ลำเพลิน พ่อขึ้นตัว เป็นหยัง
บ่ฟังอยากเอาซ่อนซื่อๆนะ
อ๋อ
ซ้อลายลำเพลินบ่
เอาคลิปที่สองใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องครับ พอกันคลิปที่สามครับบัดนี้ครับ
เอออุปาทมาหลายคลิปแท้ คิดพ้อแต่เป็นบ่าวส่ำน้อยเด้
ที่ไอ้
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ
แม่น
คิดซะว่าก็ของเป็นบ้าซ้ำหน่อยซะเดี๋ยวนี้
ป๊า
ขอบคุณพ่ออาจารย์สว่างซ้อหวาน
ดโธ่ ตั้งแต่ซี่ตั้งแต่กี้แต่เป็นบ่าวส่ำน้อยบ่ทันได้ใหญ่แหม
มา
ป้า
เอา
ถ่ายทอด
แม่น
แล้วคำว่าเอา
วัฒนธรรม
เออ
ตั้งนี้ก็
โอ้
คิดน้อยๆครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยแบตเบิดพอดี
แบตเบิดเลย
พ่อเอ้ย
ครับครับสวัสดี
ข้าวหนึ่ง
จบคลิปพอดีนะ
ครับ
อ
พ่อขอบคุณค่
คลิปพอดีขอบคุณค่ะ
ืมสุดยอด สุด
ะ
ขอบคุณครับ อาจารย์สว่างซอหวานนะครับ
ครับ ครับ เก็บของกัน
อาจารย์สว่างซ้อหวาน
โอ้อันไม่แค่เพิ่น
ซอหวาน
มาสมัครกันมาสมัครเป็นอีหยังก็จ้ะ
เมื่อ มาสมัครสีซ้อเหรอเจ้าเพิ่นสิเอาบ่เอาก็บ่ทันฮู้เพราะว่ารอบอดเพิ่นอยู่
สมัครซีซอ อืม
รอบอดเด้อพ่อเด้อ
อ๋อบ่ บ่ทันมาบ่
ยังเลยเพิ่นว่ายัง
บอดยังบ่ทันได้มา
โอ
ไปถ่าย เอ็ม
้
วี น้องมันนะ
ติ ๆ
อยู่สกลอยู่จ้า
อ๋อ
โอ้อยู่สกล
จ้า
มา เอาเดี๋ยวเพิ่นก็มาครับบ่เกินสองสามทุ่ม
จ้าเดี๋ยว
มาฮอดบ้าน
เดี๋ยวเพิ่นก็มาดอกบ่เกินคืนนี้ดอก
เพราะมันไกล เออ แม่น เพราะอยู่ไกลเดะ
<laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สำ
อย่าฟ้าวฝากไว้ อย่าฟ้าวฝากไว้
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องจบ
ทางหลังเวทีเราแล้วล่ะไป
ผู้บ่ทันได้พ่อ
อืมเอาลอง
ลักกินขนมลงท้อง
คือเจ็บหน่วง
คือเจ็บหน่วงทรมาน
ทรมาน หูตาลายบ่เห็นหยังมาสร้างเป็นแนวนี้แนวนี้
หูตาลายบ่เห็นหยัง มาสร้างเป็นแนวนี้ แนวนี้
บ่เห็นหยัง
เออมา
บ่เห็นหยัง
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 มาสร้างเป็น
มาสร้าง
หู
แนวนี้
เป็นแนว
ตาลาย หูตาลายบ่เห็นหยัง
อืม
หยัง
บ่เห็นหยัง
บ่เห็นหยังมาสร้างเป็นแท้น้อนี่
บ่เห็นหยัง มาสร้าง
เป็นแนว
มา มาสร้าง
แนว
นี้
เป็นหนอแนว
มาสร้างเป็นแนวนี้
แนวนี้
สร้างเป็นแนวนี้
เน้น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 
แนวนี้
เป็นแนวนี้
เป็นสั้นๆแนวยาวๆ
เออพยายามเน้นเน้น
เป็นแนวนี้
เอออาการมีบ่เคยพอ
อาการมีบ่เคยพอ
ทั้งสี่คนเฮาเนาะ
ทั้งสี่คนเฮาน้อ
วันนี้มาเป็นตางมาเป็น
วันนี้มาเป็น ต่าง มาเป็น ต่าง
พ่อแม
พ่อแม่เอ้
่ เอ
้
ย
ย
ฮู้บ่น้อลูกสี่คนเจ้าดินเฮห้องสะเม็นกาย
ฮู้บ่น้อลูกสี่คนเจ้าดิน
ลูกสี่คนเจ้าดิน
ฮู้บ่น้อลูกสี่คนเจ้าดิน
เจ้าดิน เฮห้อง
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 เฮ
เฮห้องสะเม็น
เฮ เฮห้องสะเม็นกาย
มันเป็นเสียงคือเคลื่อนไหมลูก
เฮ
ลูกสี่คนเจ้าดินเฮห้องสะเม็นกา
เฮ เฮ เฮห้อง
สะเม็นกา
สะอื้นบ่ลูก
สะเม็น
ใส่เสียงสะอื้นพร้อม
เสียงสะอื้น
อืม
หันใจไหม ตายละเนาะบ่ยังค้าง ตายละเนาะบ่ยังค้างยันเจ้าของตายได้บัดนี้ตายละเนาะ
ตายละเนาะบ่ยังค้างเน้นเข้ามาตาย
แม่น ตกใจไม่เป็นคำตกใจคำอุทานไหมตายละเนาะบ่ยังค้าง จากพ่อแม่ของซุ่มเมา พ่อบ่มาเห็นใจแม่บ่มาเห็นใจ ลูกสี่คน
ลูกสี่คนแล้วเขานี่ต้องตายแท้ดอกแน่นอน
ละคงบ่มีแล้ววันนา บัดพ่อแม่กลับคืนมาสีบาเท้าคงตายก่อน พ่อแม่เอ้ย ลูกสี่คนลาแล้วเด้อมือนี้ชีวิตสิ้น ดินดาวลงอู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 โอ้ย
มันว่าดินว่ายากแม่นก็ได้แม่นดาวลงก็ได้ชีวิตสิ้น
สิ้นดินดาวดินก็ได้อยู่ครับพ่อได้อยู่ครับ
ดินดาวลงอูอูอูโอ้ยเอาเท้ามาทำแม่เท้าแม่บ้านแม่ซองลูกเต้าเขาอยู่จังไดล่ะล่ะเท้าไปเอาบักลาคือมานอนอยู่นี่ไหมลูก
ไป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 
คือมานอนอยู่เอามานอนอย่างนี้ไหมลูก
เช้าวันนี้ก็สวยจนสิมืดสิค่ำตัวนี้
เอามานอนอย่างอยู่นี่ลูกหล่ะ เอาละเสตราชพิตราช เอาเพชรราชนี่ยังเอาเอาเท้าลูกเขาก็เป็นจังซี่เท้าลูกเขาลูกตายแล้วเท้า
เอาอันนี้ดิพูดพูดตาดิ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีเราว่าไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามและกดไลค์กด subscribe ช่องพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ
เอาลูกเขา
ติดตามพี่น้องฤดูกาลนี้มั่นแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ